สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Shop Channel นะคะ ชั่วโมงนี้จะเจอกับแตงตี้สันสนีอาจยิ่งยงค่ะสำหรับวันนี้ตลอดทั้งวันค่ะ เป็น Fashion Day และ Superstar Value ของเราในวันนี้กับแบรนด์ Becky Russell ค่ะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่นำมาฝากกันเลยนะคะ โดยเฉพาะ Superstar Value ต้องบอกว่าวันนี้จัดเซตพิเศษมาฝาก เป็นเสื้อคลุมนะคะ ที่เป็นเสื้อสูทตัดเย็บมา pattern สูทเลย แต่มากับงานลูกไม้สวยหรูหรา ในราคาเบาๆ มีจำนวนจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดีกว่าค่ะว่าวันนี้ Becky Russell มีอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ เริ่มต้น item แรกที่แตงบอก 780 บาท ก็คือเกือบ 5,000 นะ ตัวหนึ่งประมาณ 2,500 บาท แต่วันนี้ค่ะ ทั้งเซ็ตเสื้อกางเกง ในราคาแค่ 2,690 บาท ราคาสินค้า 136300 ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ พี่เบคยังไม่มาส่งตัวแทนพี่บิงมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
โอ
ขออ้นุญาตเป็นตัวแทนคุณเบกกี้ คุณเบกกี้ฝากกราบงามๆมาให้คุณผู้ชมที่ช้อปปิ้งกันไปแล้วขอบพระคุณงามๆมากเลยใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ พี่เบค ติดภารกิจ เร่งด่วน
ใช่แต่คุณผู้ชมก็ช้อปปิ้งกับเราไป
นะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีตี 5มาฝากกันด้วย แล้วตอนนี้ยังพอมีสินค้าเดี๋ยวมาอัปเดตไซส์กันเพราะหลาย
ค่ะ
ๆ รุ่นน่ะเป็นสไตล์ที่คุณเบกกี้ได้ผ้ามาน้อย แล้วก็เลือกแบบที่ใช้ผ้าเยอะด้วยขออนุญาตหยิบขนแมวออกจากหน้าไปนิดนึงนะ
จริง แล้วก็จำนวนจำกัดมากคุณผู้ชมค่ะ
และใช่ครับ
โดยเฉพาะวันนี้เป็น Fashion Day ด้วย
ใช่
แล้วก็ Becky Russell เป็น Superstar Value ด้วย
ครับ
จัดหนักจัดเต็มมากวันนี้2 เด้งเลยเพราะว่างานสูท
จัดเต็ม ครับผม งานสูทคือหนึ่ง้
ลูกไม
ปกตินี้
อ่ะคุณผู้ชมมาดู
ตัดเย็บความเนียบ ดูช่วงไหล่ดูช่วงแขนช่วงแขนไม่ได้ซับในให้นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวคันเลย เพราะว่าให้มันดูโปร่งไม่ได้ให้ดูตันอ่ะคุณเบกกี้เขาก็ใช้เทคนิคเต็มที่เหมือนกันนะ ให้แบบกล้องส่องมาเติม 10กิโลเขาบอกกี่แบบเติม 5 กิโลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลากล้องส่องมาทีนึงดูถ่ายรูปทีนึงอ่ะเหมือนตัวจะดูใหญ่กว่าปกติ
ค่ะ ดูหนา
อันนี้เขาก็เลยต้องมีเทคนิคช่วยแขนใช่
สลิม
คือซับในช่วงตัวให้
ค่ะ
ดูเนียน แต่ยังมีความเป็น texture ของผ้าลูกไม้
จริงนะคะ
แขนปล่อยโปร่งแต่ทำการกุ้นพิเศษ เก็บตะเข็บให้ไม่โดนผิวเลยแม้แต่น้อยตัวเนี้ย
จริงๆและพี่บิงเราพูดไปอ่ะ
ครับ ครับ
ไซส์ M sold out จ้า
ขอบพระคุณมากครับเมื่อกี้ไซส์
คุณผู้ชม
M เหลือเยอะสุดนะ
ไซส์ M sold out ตอนนี้นะคะไซส์ 2XL หรือ 1 ตัว L 3 ตัว XL 4 ตัวและไซส์
ครับ ครับ
XS 3 ตัวแตงใส่ไซส์
แค่นี้
S นะคะ 2 ตัวสุดท้าย
ครับผม
ใส่แบบแตงก็ได้ในวันที่รู้สึกว่า ชิลๆ
ใช
สบายๆก็อาจดึงแขนมาหน่อยเพราะว่า
่ คือลุคนี้เป็นลุคแบบว่าอ๋อฉันเดินไปแบบไปประชุมเบาๆ
วงแขน
หรือว่าอะไรที่ต้องการความเท่มีวงแขนไม่ได้เป็นสไตล์ที่ทำมาเพื่อรัด
ก็สวมมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ แน่นๆไม่ใช่
ไม่ได้หรือไม่เพราะสังเกตไหมบางทีเสื้อสูท
ดึงไม่ได้
ไปซื้อตามใช่
ติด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 
ติด และคุณแต่งที่ตัวนิดเดียวยังติดอ่ะ
ติดติดติด
อันนี้คือเลือกไซส์ตามไซส์ได้เลยแล้วก็
อันนี้ไม่ติดค่ะ หรือว่าจะเป็นทางการ
ใส่เป็นทางการ
เหมือนน้องนางแบบมากับมีไข่มุกเนาะแล้วก็ติดกระดุมอันนี้ก็ดูสวยหรูหรา
ได้ครับ ใช่ ครับผม ใช
นะคะและแต่ชอบและแตงชอบความยาวพี่บิงเขา
่ มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนยาวมาเพื่อเป็นชุดเดรส
ไม่ใช
แต่ก็ไม่ได้สั้น
่
crop มันเป็น perfect ที่แบบพอปิดด้านหลังของเราได้
ค่ะ
ซ่อนสะโพกเราช่องซ่อนเอวเราให้เวลาสวมใส่ได้สรีระสวยงามนะครับช่วงปกเองก็ตีความแบบว่ากว้างกำลังดีคอดูเรียบเนียนสวยแล้วทรงปกเองไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแต่ไม่ได้ให้มาแบบเล็กๆจนทำให้สรีระดูผิดสัดส่วนอันนี้ผมว่าเป็นตัวที่ควรจะซื้อเดี๋ยวนี้แล้วเป็นตัวที่ผมว่าเก็บไว้ใส่ได้อีกนานความเป็น blazer และความเป็นลูกไม้รวมกันผมเชื่อว่าคลาสสิกนี้ไม่มีเอาเป็นอะไรที่ timeless แน่ๆเป็นอะไรที่อยู่คู่กับตู้เสื้อผ้าคุณแค่ไซส์ไม่เปลี่ยนนะตัวนี้ผมว่าสามารถใส่ได้อีกนานๆกระดุมก็ทำมาพิเศษนะครับเป็นแบบกระดุม1เม็ด ตามสไตล์เสื้อสูททรงสวยขึ้นมาไซส์ M หมดแล้วแต่ลองดูเป็นไซส์ S หรือไซส์ L ได้นะครับตอนนี้ไซส์ L ก็ลงมาเรื่อยๆเหมือนกันคุณ XL ไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ ห่วงอย่างเดียวคือเรื่องไซส์สำหรับคุณผู้ชมเพราะราคาผมไม่กลัวอยู่แล้วราคาดีมากมาเหมือนเป็นราคาเสื้อแบบผ้าเรียบๆผ้าโพลีธรรมดาสูทธรรมดาแต่ขอโทษเถอะจัดความหรูมาเบอร์นี้ 2,590 บาทเท่านั้นนะครับรหัส 136 29 292 นะครับขอโทษสายตาใส่แว่นก็ยังสั้นอยู่ตอนนี้รอสายของผมนิดนึงนะครับใครโทรเข้ามาแล้วกระด้างกระด้างยังมีความพลิ้วเบาอย่างที่คุณผู้ชมชอบอยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ให้มา
อืม
ราคาน่ารักเหมือนเป็นแบบสีเรียบอ่ะ
1,790 จริง
ใช่
1,790 แล้วก็แปลว่าคู่สีนี้เป็นคู่สีใหม่ๆที่ท่านอาจจะยังไม่มีแน่นอน
ครับ ใช
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัว
่
Animal Print เนี่ยเป็นม้าลายก็จะเป็นขาวดำเนาะถ้าเป็นเสือก็จะมีแบบเหลืองๆดำๆจุดๆมาแต่พอ่เป็นน้ำตาลขาวแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นตัวลายของตัวม้าลายเขาแอบมีความซิกแซกซิกแซ
ครับ ครับ เป็นจุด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 ใช ครับ ใช
กคล้ายๆกับตัวเสื่อทำให้เขามีความเก๋ขึ้น
ผสมผสานกันลงตัวมีกราฟิกขึ้นมานิดนึง
คือจะไม่ใช่แบบ ลายเก่าๆนะพี่บิงเนาะเป็นลายใหม่ๆอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ มีการอัปเดตมีการปรับนิดๆหน่อยๆให้ดูร่วมสมัยทันสมัยขึ้นแล้วตัวนี้ให้มาในทรงคลาสสิกคือเชิ้ตตัวดีตัวเก่งตัวขายดีของเรานี่แหละเพราะหลายๆท่านชอบสไตล์นี้แล้วก็บอกอยู่เรื่อยหาลายใหม่ๆมาฝากหน่อยนะจ๊ะอันนี้หาลายใหม่มาแล้วแล้วผมมีความรู้สึกว่าลายใหม่สไตล์เนี้ยใส่ได้อีกนานใส่ได้สวยกับหลายลุคแล้วเข้ากับเสื้อผ้าเข้ากับกางเกงที่จะเอามา
ค่ะ อืม ค่ะ
match กันได้ง่ายมากตัวนี้ใส่กระดำได้อยู่แล้วใส่กับขาวได้อยู่แล้วแต่ใส่พวกน้ำตาลครีมเบจใส่ได้
ถูกต้อง
เทายังใส่ได้เลย ผมเชื่อว่ากรมท่าที่เราเอามาฝากกันในเซ็ตทั้งเทากางเกงที่เราเอามาฝากจะมีกรมท่าเข้มกับสีเบจเข้ากับเสื้อตัวนี้ได้สวยด้วยนะครับใช่
ใส่ได้อยู่แล้วและบางทีเราคุ้นชินกับสไตล์แบบนี้นะกับผ้าแบบว่าซาตินนะคะที่มีความลื่นแต่พอเป็นผ้าเนื้อที่เป็นการทอทอย่างที่พี่วิงบอกแล้วเนื้อมีความ
ครับ ครับ
matte แต่ว่าได้ก็ได้อีกลุคนึงนะ
มันได้สีที่ชัดขึ้นอ่ะเพราะถ้าบางทีมันมาซาตินมันจะวาว
เนาะ pigment มัน
มันจะทำให้ลายของเขาไม่ดูคมชัดตัวเนี้ย
ค่ะ
มันจะทำให้ทุกลายทุกอนูของเขาเห็นเด่นชัดขึ้น ยังมีความออร่านิดๆ มันยังช่วยรับแสงหน่อยๆ แต่มันยังทำให้ลายเส้นของเขาซึ่งเป็นเสน่ห์ของลวดลายสไตล์ Animal Print แบบเนี้ยมันดูชัดสวยงาม
ค่ะ เอาจริงคุณผู้ชม
อ้าวเสื้อสูทอย่าฟังตัวนี้เพลินเหลือ
6 ตัว
6 ตัวสุดท้ายจากเมื่อกี้เป็นแบบเกือบ 20 ตัว 6 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
เนี่ย สมมติเราใส่ทับในนะ
ใช่ส่วนตัวนี้ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้ แบบแจ็คเก็ตเชิ้ตได้ หรือใส่เป็นเสื้อเชิ้ตตัวเดียวจบ คู่กับสูททับอีกตัวก็มีเสน่ห์เหมือนกัน ใส่แบบคลุมไหล่ก็ได้ ใส่แบบสวมแขนก็ได้นะตัวเนี้ย ดูสิซื้อคู่กันสวยมาก
เนี่ยคุณผู้ชม
ขออนุญาตจัดไหล่นิดนึงนะคะ ขอเป็นสไตลิสต์ให้เขาหน่อยนะ <laughs> เนี่ยเท่ๆ
นี่อ่ะ
ดึงปกขึ้นได้ เอาปกออกข้างนอกได้ อยู่ข้างในได้ แล้วแต่สไตล์เลย เป็นสไตล์ที่อย่างที่บอกหาเสื้อมา match แต่งตัวได้ง่ายมาก
ง่ายเพราะเขาคือสีดำลูกไม้อ่ะพี่บิงแต่ว่าพอเชียร์ไปเยอะแยะก็เหลือแค่ 6ตัว
เสื้อสูทด้วยแล้วก็ตัว ใช่ ต้องเร็วนิดนึงแค่นั้นเลย ใครรอสายอยู่รอสายสักครู่นะครับ แล้วก็ลองดูเสื้อตัวนี้คู่เป็นไปด้วย ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรพลาด 1. ลายสวยผ้าใส่สบาย แต่มันอยู่ทรงดูปกเขาก่อน
ค่ะ
ปกสำหรับผ้านุ่มอ่ะโดยมากถ้าทำไม่ดีล้มซ้ายล้มสาระเนระนาดไปหมด
ระเนระนาด
ตัวนี้คือตั้งอยู่ทรงได้ ยกปกมาดามได้ แต่ปกมาดามแล้วตัวไม่ต้องแบบแข็งๆทื่อๆไปด้วยอ่ะ
ใช่
ผมว่าชนะเลิศแน่ๆสำหรับเสื้อเชิ้ต
นะคะ ถูกต้องค่ะสวยมากแล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตอัปเดตไซส์6 ตัวนะสำหรับตัว
ครับ
Superstar Value ได้เสื้อสูทงานลูกไม้ไปแล้วก็ได้เสื้อกล้ามด้านในไป1ตัวแต่การันตีคุณผู้ชมค่ะว่าแค่เสื้อสูทลูกไม้อะราคา
ครับ ใช่ ครับ
2,590 บาทไปสั่งตัดเองเลยค่ะไม่มีโอกาสมีแน่นอนกับราคานี้แต่วันนี้คุณผู้ชมได้
ใช่ ครับ
2,590 บาทกับงานลูกไม้แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าโอ้โหทำราคานี้ได้ยังไง
คือจริงๆก็ทำไม่ค่อยได้นะครับ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่อยากกลับไปบอกไม่อยาก
พี่บิง5 ตัว
5ตัวสุดท้าย Elegance
ไซส์อะไร จริง
ลาย Animal Print เป็นอีกหนึ่งลายที่คู่กันมาเลยนะกับพวกลายดอกไม้ลายจุดลายทางอีกหนึ่งเสน่ห์ของลายเสื้อคุณผู้หญิงก็คือลายที่เป็น
ค่ะ
Animal Print แบบนี้
แล้วก็ไม่เคยเอา
ไม่เคยมีการตกเทรนด์ไม่เคยมีการโอ๊ยพักไว้ก่อนตัวนี้ยังไม่ต้องหยิบมาใส่ยังไงยังไงก็เป็นตัวที่หยิบขึ้นมาใส่ได้ตลอดไม่เคยเอานะครับส่วนวันนี้อัปเดตมาในสีที่ผมว่ายังมีความคลาสสิกแต่ไม่ใช่สีแบบว่าที่เห็นซ้ำจำเจกับสีในสไตล์ลวดลายแบบนี้เพราะมาเป็นโทนแบบน้ำตาลผสมน้ำตาลเข้มผสมสีขาวนวลได้อารมณ์ของความละมุนลวดลายของเขาที่มันเป็นแบบหนึ่งพรางด้วยเพราะลาย Animal Print เขาเกิดมาเพื่อพรางเนอะจะได้แบบว่าไม่ต้องกลัวโดนจับได้ ย่องได้แต่ตัวนี้ผมว่าพรางแบบมีเสน่ห์ช่วยพรางสรีระเราให้ดูหุ่นดีแต่มันยังขับผิวให้เวลาใส่ดูผิวผ่องเปล่งปลั่งสง่างามกระดุมของคุณเบกกี้เองเขาก็เป็นจังหวะที่ปลดเม็ดเดียวจบได้เป็นรูปคอที่ระหงแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วปกตัวเนี้ยไม่ได้มาแบบ modern อันเล็กๆหรือมาเป็นแบบว่าปีกนกกว้างให้มาเป็นทรงสไตล์คลาสสิกดันปกขึ้นแบบมาดามสไตล์ที่น้องนางแบบแต่งอยู่อย่างนี้นี่คือดันปกข้างหลังขึ้นแล้วแผ่ออกข้างๆเล็กๆน้อยๆก็ดูหรูหราเกินเบอร์แล้วส่วนตัวนี้เอามาฝากเป็นไซส์นะครับมีถึง6ไซส์ด้วยกันด้วยจัดมาให้ครบถ้วนเลือกไซส์ของคุณได้เลยปกติช้อปปิ้งไซส์อะไรเลือกไซส์นั้นได้คุณเบกกี้จะใส่เป็นไซส์ตัวนี้รู้สึกจะใส่ไซส์
ต้อง
S
น้องแบบใส่ไซส์
38 กำลังพอดีหน้าอกแต่ถ้าใส่
S ใส่ได้
M อ่ะเขาจะตอนนี้น่าจะใส่แบบสบายตัวกว่าแล้วแต่ไซส์ได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่า Super Star Value ของเรานะคะงานสูทเหลือน้อยเต็มทีแล้วสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ครับ ครับ
call center นะคะผู้ชมขาหมดแล้วหมดเลยนะน่าจะรู้สึกว่าเหลือประมาณแค่ 4-5
แล้วมันไม่อยู่ทรงก็ไม่ได้ซับในจะมาสีเดียวกับทุกตัวไม่ได้
โอ้โห เนี่ย
แม้แต่ซับในยังต้องเลือกสีย้อมมาพิเศษนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมใส่แล้วประมาณไหนนี่
900 กว่าบาท
เนี่ยเวลาเขาตั้งทรง
คือขายแข่งกับแบบ fast fashion แต่ fast fashion เขาแบบไม่แคร์ตะเข็บฉันเลยไม่แคร์ซับในฉันเลยตัวเนี้ยให้
no เนี่ย
step มาเหมือนต่างสัตว์เสื้อตัวละ
ปุ๊บ
2,000
แล้วดูนะอันนี้คือวางในไม้แขวนนะคะ
ครับ
แล้วถ้าใส่ในแขนจริง
มันจะมี volume นิดๆเหมือนกระทุ้งแขนหน่อยๆแต่
นี่
บางทีหลายๆท่านไม่ชอบกระทุ้งแขนเองเพราะกลัวว่ามันจะรัดจะรั้งจะอึดอัดขอโทษเถอะคุณเล่นกล้ามได้อีกเยอะเลย
ค่ะ นี่ค่ะมีวงแขน
มีวงแขนเผื่อไว้ให้ใส่สบายเป็นเชิ้ตที่ไม่เกาะไม่แนบไม่ลู่ตัวที่ใส่แบบช่วงหน้าร้อนอ่ะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับตัวเนี้ย
เรียบร้อย คุณผู้ชม
ปกสไตล์คลาสสิกผ้าสาบไว้ให้ผ้าตัวลายจะเป็นผ้าที่พลิ้วกว่าตัวสีพื้นนะครับ
อ่ะแล้วก็มาพร้อมสีพื้น
ใช่ในเซ็ตจะมาคู่กันสีเหลืองจะมาคู่กับสีดำตัวนี้สอคุม
กับสีดำ
volume ในช่วงล่างนะครับ
ตรงนี้นะ
ใช่เราก็โชว์ detail สีดำเนอะมองเห็นไหมไม่รู้
โชว์สีเหลืองก็ได้
โชว์บนตัวเลยแล้วกันนะครับตัวนี้อยู่ตรงนี้จะมีการตัดต่อตรงช่วงวงแขนตรงนี้แทนที่จะมาเป็นไหล่ล้ำอย่างเดียวเนอะเราเติมวงแขนเก็บเนียบมาให้ด้วยแล้วก็ทำ
อ่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ
volume เขาอ่ะจะมาเหมือนแบบกระทุ้งกระทุ้งให้ปิดขอบแขนแต่จริงๆมีขอบแขนให้นะครับ
นี่
มันจะได้อารมณ์เหมือนเป็นแบบแขนกระทุ้งจริงๆแต่เป็นสไตล์แขนสั้น
นี่น่ารัก
ที่ใส่ช่วงแบบวันไหนร้อนก็ยังคล่องตัวสบายตัว
ถูกต้อง
แล้วสีที่เอามาฝากผมว่ามีเสน่ห์ทั้งสองสีเลยแต่เป็นคนละสไตล์กันนะคุณสีเหลืองจะมาเป็นแบบ
ค่ะ
classy เรียบหรู มินิมอลนิดๆผู้ดีอังกฤษหน่อยๆมาคู่กับตัวที่น้องนางแบบใส่อยู่ก็คือสีดำดูจะทรงจะต่างกันเล็กน้อยเพราะเนื้อผ้าต่างกันนะครับตัวลายสีจะเป็นคุณโพลีทิ้งตัวคล้ายๆเนื้อเรยอนส่วนคุณ
ค่ะ
นางแบบใส่มาจะเป็นเนื้อ cotton 100% จะมีโครงขึ้นมาใครที่ชอบใส่สีเรียบ
ค่ะ
คลุมเป็นแจ็คเก็ตเชิ้ตแนะนำซื้อสีเซตไหนก็ได้ เพราะว่าสีดำจะอยู่กับสีเหลืองสีน้ำเงินจะสีกรมท่าสีพื้นสีกรมท่าจะอยู่กับสีน้ำเงินเลือกช็อปได้เลย
ค่ะ นี่ไงก็คือเซตที่แตงกับน้องนางแบบใส่อยู่นะคุณผู้ชมนะ
ใช่
แล้วก็แตงบอกเลยนะว่าผ้าที่น้องนางแบบใส่อ่ะคือปกติจะเป็นสไตล์งานเชิ้ตแขนยาวนะพี่บิงเนาะที่เป็นคอปกแขนยาวแต่พอมาเป็นดีไซน์แขนจ้ำบอลลูน
ครับ ใช่ปกติ ใช่ คุณเบกกี้บอกว่าพี่มีแขนยาวหลายตัว
น่ารักขึ้นเยอะเลย
พี่อยากใส่เชิ้ตปกเท่ๆ แต่เป็นวันที่แบบอยากคล่องตัวหน่อยเวลาออกงานเนอะเขาแบบจิวเวลรี่เขาครบ เขาเป็นเจ้าแม่จิวเวลรี่อยู่แล้วกำไลเขาใส่อันเดียวไม่ได้เขาต้องเติม
เยอะหลายสี ค่ะ
2 เติม 3 เติม 4 นาฬิกาต้องมีเล็บต้องทา อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่ต้องกลัวเลยว่ากำไล layer ขึ้นมาคู่กับนาฬิกาขึ้นมาแล้วจะโดนปกปิดด้วยแขนเสื้อ ไม่ต้องคอยพับ ไม่ต้องคอยกระทุ้งเอง
ค่ะ
ตัวนี้เติม detail เข้ามาในตัวเสื้อให้เรียบร้อย ใส่หรูใส่สบาย แต่เป็นลุคที่ดูสดใสสดชื่น
จริงนะคะ
แล้ววันอยู่บ้านวันที่อยากแบบเบาๆ สบายๆ แต่ไม่อยากเสียลุคอะผมว่าหยิบตัวที่เป็นลายตัวนี้เอามาใส่ก็ดูสวยนะ
คุณดูน่ารักนะคะ
ออก ให้สรีระดูเนียบสง่างาม
เปิดเสียงมาก
สดใสด้วยลายเก๋ด้วย ตัวนี้เมื่อวานคุณเบกกี้เมื่อเช้าสิขอโทษ เมื่อเช้าคุณเบกกี้ใส่เป็นแหวนที่เป็นเหมือนสี turquoise มาเข้ากันได้ดีเลยหรือจริง
ได้แล้วได้แล้ว
ๆตัวนี้แต่งตัวกับพวก อัญมณีไพลงไพลิน หรือว่าลายสไตล์อื่นหรือแม้แต่เป็นสร้อยมุกเพชรทองเข้ากันได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ
ก็เปลี่ยนที่
สไตล์แบบนี้ ใส่กับกระโปรงก็แอบเก๋นะ จริง ๆ เชิ้ตอย่างนี้ไม่ได้ลำลองอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ผมว่าแต่งเป็นลุคแบบ business look ก็ได้
ค่ะ
ใส่เป็นสไตล์ที่ชิลๆแต่อยากถ่ายรูปแล้วดูเด่นกับเพื่อน เลือก2ลายนี้เลยครับ
มากันต่ออีกหนึ่ง item พี่บิงจ๋า
ได้เลยครับ
item นี้เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มเหลือเกินงานนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเลือกนะคะว่าจะเอาเสื้อหรือกางเกงดี
ใช่ครับ ตัวนี้ขอให้ทั้งเซต
ให้ไปทั้งเซต
อู้อันนี้ใจดีนะมันได้อารมณ์ชุดหนึ่งที่คุณเบกกี้อยากได้มากคือสไตล์แบบชุดหมีชุดแบบ play suit
และดี ขึ้นผิวมาก ต้องเป็นตัวเป็นหมื่นนะ
ใช่
เซตนี้ต้องเป็นหมื่นนะ
คือด้วยความที่เขาช่วงนี้ได้ไปหลายอีเวนต์เห็นคนนู้นแต่งอย่างนี้ก็สวยอย่างนี้แต่งก็สวยเขาก็บอกทำไมฉันไม่มีในไซส์ฉันบ้าง
ค่ะ สู้กับพี่แบ๊กนิดหนึ่งสิ
มาฝากกันตามอันนี้มีไซส์มาให้เลือกครบ 6 ไซส์เลยนะครับ เพราะสไตล์แบบนี้ผมว่าใส่ให้ตามสรีระคุณได้จะยิ่งดูเนียบดูแพงเหมือนสั่งตัดมา
ค่ะ พี่บิงสวยมาก
แล้วมันได้ความสบายเสื้อตัวกางเกงตัวเข้าเซตกัน แต่มันได้ลุคของความเป็นแบบว่าเหมือนชุดหมีอะที่มันแบบชุดเดียวจบ play suit
คือคุณผู้ชมความที่เขาอะตัดเย็บมาดีเอาจริงนะตัวนี้แตงใส่ไม่ตรงไซส์ตัวเองด้วยซ้ำแตงก็ต้องใส่ไซส์คือ
ครับ ใช่
XS
จริงๆ XS สบายๆ ตัวนี้ใส่มาไซส์ 40 ป่ะ
แต่ตัวนี้แตงใส่ไซส์ S
อ๋อ 38 4
จริงๆอะแตงต้องใส่ไซส์ XS นะคะแต่ตัวนี้แตงใส่ไซส์
ครับ
S แต่คุณผู้ชมดูความที่เขาตัดเย็บ
ใช่
pattern มาสวยถึงแม้ว่าจะใส่เกินกว่าไซส์ตัวเองไปไซส์หนึ่งแต่ดูค่ะ
ครับ
pattern ทุกอย่างแขน
พริ้วๆ สบายๆ
พี่บิงแขนทำไมเก๋จังเลยไม่เคยเห็นแขนแบบนี้
แขนตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแบบเสื้อคอกิโมโนนิดนึงอะที่มันจะต้องมีการปาด
อ๋อเป็นคอเสื้อ
แต่ว่าเอามาเป็นคอแขนแล้วกัน
อาจจะพูด อุ้ยเก๋
ใช่ detail ให้มาครบ ให้มามีความมีเสน่ห์ของเขา แล้วความสบายตัวนี้คือไม่ต้องสวมหัวก็ได้ เพราะมันมีการผ่ามันมีตะขอตรงกลางนะครับ กันโปไว้ให้ แล้วก็มีกระดุมด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
อ๋อนี่
เป็นตัวที่ใส่เหมือนสวมเหมือนเสื้อเชิ้ตได้เลย
สมมติใส่เป็นเสื้อคลุม
สวมแขนแล้วก็ติดกระดุมซ้ายนิดติดกระดุมขวาหน่อยเกี่ยวตะขอด้านหน้า มาหรือว่าอยากใส่เป็นแบบเสื้อคลุมแบบนี้ก็เก๋
อุ้ยพี่บิง
ใช่ คือคิดมาให้หมดแล้วตัว สไตล์ของคุณเบกกี้คืออยากหาสไตล์ที่
ค่ะ
ใส่ขึ้นมาแล้วแต่งตัวได้หลากหลายลุค อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นลุคแบบใส่เสื้อคลุมออกงานหรูๆได้
อุ้ยเก๋เลย
หรืออยากใส่เป็นแบบเสื้อก็ใส่มาแล้วโอบรับกับสรีระเราได้สวยนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปในกางเกงก็ได้ ใส่แบบปล่อยชายสบายๆก็พลิ้วสวยแต่งตัวได้หลายลุคจริง
อุ้ยนี่ เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเวลาใส่นะถ้าสมมติเราใส่เป็นเสื้อนะ
ครับ มันจะมีกระดุมด้านในอยู่ด้า
ปึ๊บ
นขวา
แล้วกระดุมคือสีเป๊ะเดียวกับเสื้อเลยนะ
และดุมด้านนอกอยู่ด้านซ้าย ใช่ matching โอ้เจ้าแม่ยอมมาเองนะครับ จะไม่ทำให้สี matching ได้ยังไง
นี่ แล้วก็ป้ายมาค่ะ
อันนี้ป้ายมาได้ แล้วเป็น looking ใหม่ๆ ที่ใส่ออกมาแล้วดูเรียบโก้เรียบหรูได้
จ้า
ผมเชื่อว่าหลาย
แล้วก็
ๆ ท่านก็อยากแต่งตัวให้มันมีลุคที่ใหม่บ้าง ตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากให้ลองใส่แยกกันได้นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือไม่ได้แบบเป็นตัวเดียวจบ 1 เข้าห้องน้ำง่าย
เป็นกางเกงนะ
ไม่ต้องแบบว่า ใช่ แล้ว 2 คือใส่แยกกันได้ ตัวนี้คุณเบกกี้เอาไปใส่กับลองใส่กับสูทดูก็เท่ดี ทั้งสีฟ้าทั้งสีดำที่เราเอามาฝากกัน
กางเกงนะคะกระเป๋านะคะ
ใช่ มีกระเป๋าให้ มีซิปข้างให้ ไม่ได้เป็นกางเกงแบบดึงปรื๊ดดึงปรื๊ดอย่างเดียวนะ
จ้ะ
ยังทำซิปแบบกางเกงออกงานมาให้ ด้านหน้าเรียบ มีตะขอให้ มีซิปให้ แล้วด้านหลังเติมความสบายที่เป็นยางยืด ใส่อย่างเงี้ยผมว่ามีความรู้สึกว่ามันคล่องตัวสบายๆ แล้วก็มีตัวเนี้ยพอปกปิดไว้ให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ออกมาแล้วก็เขิน
เซตนี้คือแตงบอกเลยนะใครที่บอกว่าอาจจะมีสีดำเยอะแล้วเชียร์สีนี้เพราะสีนี้นะคะเป็นสีแบบฟ้า turquoise
ครับ ใช่ สีที่ใส่แล้วดูมีเสน่ห์ทุกคน
สีนี้ก็ใส่แล้วหรูจังเลยอ่ะ
ใช่ ผมว่าคือตอนแรกเราทำสี ตอนแรกจะทำสีดำอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วคุณเบกกี้บอกว่าขอทำสีนี้ก่อน พี่เชื่อว่าสีนี้คุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆ มันดูใหม่ มันดูพิเศษ มันดูพร้อมอีเวนต์ใส่ออกมาหรูหรา สีดำช้อปปิ้งได้นะครับ จะเป็น pre-order สีน้ำเงิน พร้อมส่งใกล้ส่งแล้วตัวนี้เดี๋ยวเรารีบจัดส่งให้เข้าให้ที่ช่องให้ เลือกไซส์ของคุณได้เลย หรือชอบ 2 สีไม่ต้องกลัวซื้อ 2 เซตได้นะ
อุ้ยแตงให้ซื้อ 2เซตดีกืว่า
เม่อเช้าก็มีคนช้อปปิ้ง 2 เซตเลยเหมือนกัน
อยากให้ซื้อ2เซตเพราะว่านานๆนะคะพี่เบ๊กจะทำเซตแล้วราคาน่ารักแบบนี้
ใช่ ใช่
ราคาตกต่อชิ้นนะคุณผู้ชมถ้าราคา 2,590 บาทนะ
ครับ
ราคา 2,690 บาทเนาะชิ้นละ 1,300
ใช่ แค่ตัวผ้าสไตล์อย่างเงี้ยชิ้นละพันต้นๆ ไม่มีทางอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเป็นเซตคุณเบกกี้เขาก็ไม่อยากให้ราคามันสูงเกินไป
โอ้โห
เราเลยขอมาวันนี้เหมือน Superstar Value ทุก
เป๊กใส่ตรงไซส์จะเป๊ะ
ใช่ ช่วงผ่าข้างหน้าก็ไม่ลึกเกินไปเพราะตะขอเขามีเอาไว้ช่วยกันไม่ให้ดูคอลึกนะครับแต่คอวีอย่างเงี้ยใส่สวยทุกคนแล้วมันเหมาะกับการใส่แล้วแบบเติมจิวเวลรี่อ่ะต่างหูก็ได้หรือสร้อยที่
ค่ะ
layer เข้ามากัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยผมว่าก็เข้ากันได้สวย
แตงเชียร์สีนี้แต่รู้สึกว่าสีดำหลายๆคนอาจจะมีกันบ้างแล้วแต่สไตล์เซตเนี้ยยังไม่มีหรอกแต่หมายถึงว่าถ้าท่านมี
ใช่ ครับ ใช่ คือไหนๆจะแบบหา
ในตู้
ดีไซน์ที่เป็นแบบเสริมสไตล์ขึ้นมาผมว่า
ค่ะ
ลองเลือกสีที่สนุกดูตัวนี้ใส่ง่ายเข้ากับจิวเวลรี่หรือเข้ากับการแต่งตัวรองเท้าเองก็หาเข้ามา matching กันได้ง่ายใส่กับแบบสีแบบใสอย่างที่คุณเบกกี้ชอบใส่หรือที่คุณแตงตี้ใส่อยู่อย่างนี้ก็ได้หรือใส่กับรองเท้าสีดำได้รองเท้าสีเงินได้รองเท้าสีทองได้รองเท้าสีเทาได้รองเท้าสีน้ำตาลยังได้เลยนะ
กางเกงสวยพี่
หรือว่าสีกรมท่าสีอะไรพวกนี้หามาคู่กันได้นะครับตัวนี้
เนี่ย กางเกงตัดเย็บสวยมาก
ใช่แล้วมีกระเป๋าให้มันไม่ได้เหมือนแบบว่าตัดมาแบบเพื่อให้เป็นเซ็ตลวกๆอ่ะคือกะมาให้ใส่แยกกันก็สวยใส่คู่กันก็ดูมีเสน่ห์ใช้ชีวิตกับเขาได้จริงทั้งวันนะ
จริง
มีกระเป๋าช่วงเอวไม่ต้องกลัวว่ากางเกงมันจะร่นลดลงมาหรือว่าจะแน่นจนเกินไป
ค่ะ อ่ะสมมตินะใส่กับเสื้อกล้าม แตงขออนุญาตนะคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะดึงเสื้อบนขึ้น
ใช่
และสมมตินะแตงใส่กับเสื้อกล้ามเนี่ย feeling เสื้อกล้ามนะเป็นเสื้อกล้ามสีดำข้างใน
ครับ ใช่
เนี่ย กางเกงทรงสวยมากเนี่ยยืนตรงๆให้ดูนะ
ใช่ ขาจะทิ้งพริ้วสวยเผื่อต้นขาไว้ให้เผื่อสะโพกไว้ให้ซื้อตามไซส์ปกติได้เลยนะครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วช่วงขาเขาจะดูมี volume ขึ้นมานิดนึงคือไม่ได้แบบตีมาบานพองๆอ่ะเพียงแต่มันจะเป็นการทิ้งตัวเหมือนกางเกงแบบกางเกงที่พร้อมเต้นพร้อมลีลาดนิดนึงได้
เนี่ย กางเกงทรงสวย
พร้อม line dance ได้เพราะมันจะมีความพริ้ว
มาก อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคุณผู้ชมอาจจะดูแบบเรียวๆนิดนึงเป็นอุปกรณ์ทางเทคนิคนิดนึง
ครับ ใช่
เนี่ยค่ะ
ขนาดไม่ใช่ไซส์ผมว่ายังใส่ออกมาแล้วสวยเลยนะ
เนี่ยขนาดไม่ได้ไซส์แตงนะ
ใช่
คุณผู้ชมดู
ตัวนี้อย่าพลาดราคาดีแล้วมันเป็นสไตล์ที่ผมว่าแยกชิ้นก็ใส่สวยคู่กันยิ่งมีเสน่ห์นะครับ
ค่ะ ถูกต้องอ่ะมาดูคนที่ใส่ตรงไซส์นิดนึงน้องแบบใส่ออกมาสีดำอุ้ยสวยมาก
ใช่ ตัวนี้คือบอกเลย หรูหรา classy look elegant look ออกงานยิ่งสีดำยิ่งเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมว่าหลายๆท่านชอบอยู่แล้วเวลาหาเสื้อผ้าที่แต่งแบบเน้นความหรูความโก้นะครับตัวนี้ก็คือเสริมทรงเสริมให้ดูสง่างามคอน้องนางแบบเนี้ยจะใส่ตัวอย่างที่จริงๆตัดมาให้คุณเบกกี้นะความยาวแขนความยาวขากางเกงอาจจะยาวกว่าที่คุณผู้ชมได้นิดนึงเพราะว่าตัวนี้ตัดขึ้นมาทันแค่ตัวเดียวเลยให้คุณเบกกี้เขาใส่ออกงานแล้วบอกอุ้ยเอามาขายด้วยดีกว่าตัวนี้สวยเกินที่จะเก็บไว้ใส่คนเดียวจัดมาฝากกันสั่งตามไซส์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรารีบเร่งการผลิตให้เลยตัวนี้เป็นสไตล์คอที่พอมันปาดใส่เป็นตัว V อย่างเงี้ยผมว่าก็สวยแต่อย่างที่บอกสามารถปลดตะขอปลดกระดุมแล้วใส่เป็นสไตล์เสื้อคลุมที่มีชายแบบทิ้งตัวอยู่ด้านหน้าได้เช่นกันเพราะมีการซับด้านในเอาไว้ให้เป็นสาบชิ้นใหญ่ด้านในรองรับเอาไว้ด้วยนะครับตัวนี้ผมว่าโก้เท่มากใส่ได้หลากหลายแล้วก็กางเกงเองเป็นตัวที่คุณเบกกี้เขายึดใส่เข้ากับสูทไปเรียบร้อยตัว Superstar Value ที่วันนี้มาฝากไม่แน่ใจว่าจำนวนใกล้หมดหรือยังนะ
เหลือ 2ตัวพี่พี
2ตัวสุดท้ายแล้วเหรอใครยังเมื่อกี้พลาดเปิดเข้ามาไม่ทันตัว
อ่ะ
Superstar Value เป็นสูทใช่ครับเป็นสูทผ้าลูกไม้นะแล้วก็มีตัวนายแถมให้ด้วย 2,590 บาทวันนี้เหลือ2ตัวเท่านั้นซื้อมาใส่ทับกับตัวนี้แล้วลวดลายที่แปลกใหม่ทันสมัยแบบนี้ราคาเขายังตรึงไว้อยู่นะคุณเบกกี้ไม่ยอมขึ้นราคาไม่ใช่คุณ
พี่บิง 1,790 ราคา
ขอโทษไม่ใช่คุณเบกกี้ ผมแอบเอง <laughs> ผมแอบเองคุณเบกกี้ดูอยู่ไหมขอโทษครับ
ราคา 1,790 ตัวนี้ก็ 1,790 pattern แบบเดียวกันนะคะแต่คนละลายได้คนละ feeling ลุคนี้ก็จะได้เป็นลายแบบว่าขรึมๆนิดนึงแต่มีความ
<laughs> ดีมากใช่ ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
elegant ด้วยโทนเฉดสีน้ำตาลขาวลาย
ใช่
animal print แต่ลุคนี้จะได้เป็นคุณผู้หญิงที่มีความแต่งตัวเก่งขึ้นสดใสขึ้นแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ลายจะบอกเลยลายสไตล์นี้จะอยู่กับงานที่เป็นงานแบบแบรนด์เนม
ครับ ใช่ ใช่ ครับผม
ตัวนี้น่าจะหลายหมื่นบาทแต่วันนี้
ใช่ ราคาเดียวกันด้วย
เรามาคนละลายกันนะคะคนละลายคนละผ้ากันให้คุณผู้ชมได้เลือกช้อปปิ้งราคาเท่ากันนะคะ
คนละลายใช่ ครับ ใช่
1,790 บาทแต่
ช็อปได้ทั้งคู่เลยนะครับ
ถามว่าให้เลือกเลือกไม่ได้เพราะว่าคนละแนวกันเลย
ใช่ ผมว่าหลายๆท่านที่ปกติชอบใส่เชิ้ตอยู่แล้วจะไม่มีปัญหากับการมีเสื้อ2ตัวนี้คู่กันไปเพราะผมมีความรู้สึกว่าด้วยอารมณ์ของลวดลายต่างกันคนละแนวกันสีม่วงตัวนี้ผมว่าเขาพาไปวันที่แบบอยากดูสนุกขึ้นกล้องอยากไปเที่ยวลุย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 แต่ไม่อยากเสียลุคไม่อยากให้ลุคคุณนายของเราเสียภาพพจน์ไปเป็นตัวนี้ได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง ผู้ดีผู้ดี ค่ะ
ส่วนคุณ Animal Print ลายที่ผสมลายเสือกับลายม้าลายด้วยกันตัวนี้ผมว่ามันได้อารมณ์หรูแบบจิบน้ำชานิดๆหรือวันไหนที่อยากให้ดูภูมิฐานอยู่ในลุคทางการขึ้นมาหน่อยเลือกตัวนี้ได้เลยทรงสวยด้วยแล้วความยืดหยุ่นในผ้าที่เติมเข้ามาให้ด้วยอ่ะมันทำให้ตัวนี้เป็นเสื้อชนะเลิศอีกหนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง นะคะ
สวยคนละเสน่ห์แต่ว่าผมเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
สวยเลยเป็นระเบียบแล้วเทคนิคการทอที่เชิงของเขาว่าผมว่ายิ่งมีเสน่ห์ส่วนขออนุญาตต่ออีกนิดนึง
ค่ะ
ส่วนลายของผ้าลูกไม้ของเขาก็ไม่ได้ให้มาเป็นลายเรียบๆเฉยๆนะครับเขาให้แม้แต่ตัวช่วงของตะข่ายของเขาอะยังออกแบบ
ปึ๊บ
detail มาเป็นแบบเหมือนเป็น stained glass หรือเป็นแบบกระจก art ของเขาอะ
ซ้อนซ้อนอ่ะซ้อนซ้อน
ซ้อนๆกันมีแบบถี่ยิบมีแบบเว้นห่างต่างกันไปต่างกันมาตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเสื้อลูกไม้ระดับ
ค่ะ ค่ะ
high-end เท่านั้น
แต่มาในราคาแค่ 2,190 บาทน้องแบบใส่มาคู่กับกางเกงนะคะทรงแบบโทนพาสเทลเนาะแต่บอกเลยนะผู้ชมนะสีขาวก็ใส่สวยกางเกง่เป็นสีออกสีเบจในคอลเลกชัน
ใช่ครับ ครับ ใช ใส่คู่กับกางเกงในคอลเลกชันที่เราเอามาฝากกันได้
1,890 พี่บิง
ใช่
กางเกงราคาน่ารักเลย
กางเกง 1,800 เสื้อ 2,190 แล้วกางเกงผ้าตัวนี้สแปนเด็กซ์ด้วยยืดหยุ่นด้วยคุมทรงไปด้วยในตัวนะครับใครชอบกางเกงสายเนี้ยบขออนุญาตฝากตัวนี้เลยเป็นอีกทรงหนึ่งที่ขายดีที่สุดของเบกกี้รัสเซลคือทรงขาตรงเพราะคุณผู้ชมชอบที่มันไม่รัดที่ต้นขาไม่โชว์สรีระ
ค่ะ
ช่วยเกลี่ยให้รูปทรงสวยงามแล้วเป็นแบบทรงเนี้ยบอ่ะเหมือนแบบสั่งตัด
แล้วก็ มีเกล็ดบริเวณด้านหน้าตีเกล็ดเรียบร้อยแล้วก็ขาเป็นขาเบิ้ล
ใช่ ตัวนี้ ใช่ครับเติมมาให้ครบถ้วนนะครับการแบบตีเกล็ดข้างหน้านิดนึงเข้ามาได้ เดี๋ยวเรารีบทำการเปิดออเดอร์เข้ามาจะได้ส่งจะได้ใส่กันแชร์ไลฟ์สไตล์กันไวๆ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้ามันจะมีความดึงๆในผิวผ้านิดนึงเนาะ
ค่ะ
มันเหมือนเพิ่มความยืดหยุ่นขึ้นมาให้ใส่สบาย ใครที่ชอบใส่เสื้อพอดีตัวอยู่แล้วจะเข้าใจว่าถ้าผ้ามันไม่ให้อะไรเราเลย ถ้าคุณไม่ให้อะไรฉันเลย ฉันขยับเขยื้อนตัวแล้วจะรู้สึกอึดอัด อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเพราะคุณเบกกี้เองก็เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อแบบพอดีพอดีตัว
อ๋อ
เวลาจะโอบแขนนู่นนี่นั่นไม่งั้นเดี๋ยวผ้ามันจะปริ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 ตัวนี้ให้ความยืดหยุ่นในตัวของเนื้อผ้ามาด้วย
ค่ะ อืม
แล้วทอแบบ twill จะได้แข็งแรงด้วย ใส่คู่กับสูทตัวซูเปอร์สตาร์ที่เหลือตัวเดียวไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ ไซส์ L 1 ตัวสุด่ท้าย
นี
มีเปลี่ยนไซส์เหรอครับ
L 1ตัวค่ะ
อ๋อโซเอาไซส์
โซเอา
S ขอโทษ
L 1ตัวสำหรับ Superstar Value อ่ะพี่บิง
ใช่ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ใครชอบไซส์นี้ใส่ได้เลย คุณแตงตี้ใส่อะผมว่าผิดไซส์อยู่
ใช่ค่ะ
คุณแตงตี้น่าจะใช้แบบ 2XS <laughs> เล็กกว่าไซส์ XS เราอีก แต่ด้วยความที่มันเป็นสไตล์ผ้าที่มันไม่ได้แข็งเหมือนเสื้อสูทปกติอะดูช่วงตัวเขามีความเบาๆ
แต่มันก็เก๋อะ
ช่วงไหล่เสริมมาให้เป็นคนอกผายไหล่ผึ่งอยู่แล้วเป็น
จ้ะ
soft นะครับ เป็น soft ฟองน้ำหุ้มผ้าข้างในให้ตาม step ตัดเย็บเสื้อสูท
นี่
แล้วแขนพอมันโปร่งอย่างเงี้ย ผมว่ามันทำให้ดูไม่ตัน ถึงใส่ไม่ได้ตรงไซส์ก็ยังดูมีความเนียบ สวยเก
กระเป๋าใช้งานได้จริงนะจ๊ะ
๋ กระเป๋าให้ใช้ได้จริง กระดุมย้อมซาตินมาให้ 1 เม็ด แล้วข้างในมีซับในนะ ปกติผ้าลูกไม้เนื้อเบาอย่างเงี้ย ตัวช่วงตัวไม่ต้องซับในก็ได้
เราได้เสื้อกล้ามตัวหนึ่ง
ตัวนี้ให้เป็นซับในแล้วคุณเบกกี้เลือกแบบชีฟอง เพื่อให้มันยังมีความแบบเบาระบายอากาศได้
ค่ะ
ไม่รู้สึกหนักใส่ออกงานวันไหนที่เป็นมีความร้อนก็ยังพอระบายอากาศได้
ถูกต้อง
แล้วตัวในที่แถมมาขอโทษเถอะ ปกติสูทเราเอามาขายเราไม่เคยให้ตัวในเลยนะ แต่ตัวนี้คุณเบกกี้บอกว่าให้เข้าเซตกันดีกว่า
จ้ะ
1 ตัวนี้อย่าพลาดเขานะครับ 1 ตัวโอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆครับ
แล้วก็น้องม้าลายของเรา น้องมาลายของเราก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะราคานี้คือตรึงราคาจริงอ่ะ
ใช่
1,790 บาทจริงๆต้องเป็น Superstar Value แต่วันนี้รู้สึกว่าแต่ละตัวเป็น
ใช่
Superstar Value หมดเลยคุณผู้ชม
ผมแฟชั่นเดย์คุณเบกกี้ก็สายบ้ายอเอาให้พี่แฟชั่นเดย์เหรอ
จัดหนัก จัดหนัก
ได้ ราคาตัดลงตัดลงตัด <laughs> อันนี้บางอันผมก็แอบด้วย <laughs> อย่างตัวนี้เชิ้ตของเรา 2 ตัวนี้จริงๆ 1,790 แทบจะไม่เหลืออะไรให้เราเท่าไหร่
ค่ะ โอ้โห
แต่ด้วยความที่มันสวย 2 มันมีผ้านิดเดียวอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าราคาแบบนี้ให้คุณผู้ชมซื้อสนุกไปกับเรา ได้แต่งตัวลุคหลากหลาย ได้ทั้ง 2ผ้าได้ไม่ติดอะไร
คือ เนี่ย อย่าช้านะคะเพราะแต่ละตัวคือหมดแล้วหมดเลยนะอย่าง
อย่าช้าเท่านั้น ครับผม
Superstar Value เห็นไหมคะก็คือเหลือแค่ตัวเดียวไซส์เดียวคือไซส์
ครับ ใช่
L นะคะเช็ครอบอกให้ดีคุณอาจจะใส่ไซส์
ครับ
L ได้ก็ได้รวมถึงตัวที่แตงใส่อยู่
ครับ
มองมาลายของเราก็ขายดีไม่แพ้กันแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ประมาณไซส์ละ
ใช่
3-4 ตัวหมดแล้วหมดเลยชั่วโมงนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะขอบคุณพี่บิงเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ อุ้ยหมดแล้วเหรอ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณมากชมมากครับ
และต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
26 ยกทัพ